พี่น้องครับ โอ้โห นั่นเข้าปาก <laughs> ใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โห ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง โอ้จะหลุดด้วยจะหลุดด้วย หมันตะหลังแหลกแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้องครับ โอ้โห สุดยอดครับผม โอเคครับขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้อง โอ้ยสุดยอดครับผม พี่น้อง เจ็บไหมเจ็บมือดี โอ้ยหมันหมันพี่น้องมันนี่ สุดยอดเลยครับไฟแรกเข้า เต็มสปีดไฟแรก สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่แม่พี่น้องสู้ผู้ทุกคนครับผม กลับมาเจอกับผมอีกแล้วครับบรรจง Family ครับผมเจอกันช่วงแรงๆครับพี่น้อง วันนี้ผมเดี๋ยวผมจะพามาใส่เบ็ดครับพี่น้อง ใส่เบ็ดเต็มระบบ ไฟแรกของปีหกห้านะครับเนาะ ใส่แบบเต็มรูปแบบได้พี่น้อง บ่ได้ใส่หน่อยครับบ่ได้ใส่สิบหลังยี่สิบหลัง วันนี้จัดไปหกสิบหลังเลยครับพี่น้องเบ็ดไม่ไหมครับพี่น้อง ยักษ์เซ็ตมื้อนี้ครับหกสิบหลังครับ เบ็ดใหม่ๆเลยครับ ผมใส่เบ็ดกาละครั้งนะพี่น้องเด้อกาละครั้งเบอร์หนึ่งครับ ผมส่วนมากผมจะใส่เบอร์หนึ่งครับผมว่ามัน ปลาหน่อยก็กินปลาใหญ่ก็กะอยู่ครับพี่น้องพยายามใส่เบอร์หนึ่งครับพี่น้องแนะนำเลย ปลาใหญ่บ่มีหลุดครับพี่น้อง แต่ว่าเขาก็แล้วแต่เขาสิเลือกยี่ห้อกันแล้วกันครับขอให้เป็นดวงใหญ่ๆจักหน่อย มื้อนี้สิพาพี่น้องมาแก้มือ หมายหนองบัวแดงครับพี่น้อง เตรียมเฮียเตรียมกับข้าวเตรียม ทุกอย่างมาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องเตรียมน้ำเตรียมหยังมากินเดี๋ยวก็ ยามกลางคืนแล้วก็ดึกๆจังน้อยเขาคอยกลับไปนอนตื่นเช้าก็ค่อยมายามใหม่ นี่ครับหมายนี่ครับ ผมสิมาแก้มือมันนั่น มันนั่นผมใส่ ผมใส่เบ็ดโฟมเนาะครับเนาะถือปลาไหลปลอบใจตัวหนึ่งอยู่บู้นะตัวยังไง แต่ว่ามันนี่สิใส่ผมสิบ่ลงใส่ดอกครับพี่น้อง สิใส่เบ็ดคันนะครับเนาะใส่ไปน้ำขังนี่แหละครับ แล้วก็สิไปใส่ของพูนน้ำใส่ขึ้นไปพูนสูงเหมือนพี่น้อง ใส่นี่แล้วก็ใส่ไหลขึ้นไปน้ำคลองนะครับเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามื้อนี้ แบตโทรศัพท์บ่หลายครับพี่น้องเดี๋ยวทำเวลาจักหน่อยเพราะว่าโหมดกลางคืนมันสิบ่มีแฟลชมันสิถ่ายมันสิมืดพี่น้องเก็บแฟลชไว้ถ่ายกลางคืนดีกว่าครับ ไปเดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันจักหน่อยนึงแล้วก็มาลุ้นกันตอนยามนะครับเนาะ ไปครับ ไปพี่น้อง ใส่เบ็ดน้ำกันครับผม ผมลืมบอกไปครับว่าผม ได้เหี้ยใส่เดือนมานะคือยังบอกไปแล้วแหละพี่น้อง ใส่เหี้ยใส่เดือนนะครับเด้อพวกนี้ ใส่เดือนโคตรครับพี่น้อง ฝนตกใหม่ๆช่วงนี้ฝนตกชุกๆจังหน่อย จะเริ่ม หาได้แล้วล่ะครับเนาะเหี้ยใส่เดือนเริ่มหาได้แล้วครับ เบ็ดดวงเบอร์หนึ่งก็ถีง่ายๆประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวผมสิแนะนำวิธีการเสียบเหี้ยใส่เดือนเด้อพี่น้องเด้อ เสียบเหี้ยใส่เดือนแบบใดให้มันอยู่ให้มันดินได้โดนเนาะพี่น้องเคยบอกไปแล้ว พี่น้องเบิ่งเด้อครับ อันนี้สูตรจากประสบการณ์เนาะครับเนาะ พี่น้องเห็นป่องนี่ป่ะครับป่องข้อมันนี่ บางคนเขาก็เสียบตรงนี้นี่ครับ แต่ว่าผมบ่เสียบแบบนี้ครับ ผมสิเสียบใต้ป่องนี่พี่น้อง ครับ พอมานี่เลย เกาะแค่นี้ครับพี่น้อง พี่น้องปล่อยหัวไปเลยครับ ปล่อยหัวให้มันดิ้นครับบ่ต้องไปเสียบหัวมัน มันที่ ดิ้นได้โดนกว่าเขาเสียบหัวลงมาเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งให้ใส่เดือนมันดิ้นดีนะครับเนาะไป ไปกันครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดจะเข้าเด้อครับเด้อเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามครับ ถนอมเบ็ดไว้ครับพี่น้องโอเคครับผม ตอนยามเรามาลุ้นกันครับ แล้วพี่น้องครับผมถึงแล้วครับหลังแรกครับผม กำลังว่าถึงยางไปใส่ทางคุณครับพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดจมครับพี่น้อง เอาเด้อ ไปยัง โอ้โหโอ้โห ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง โอ้จะหลุดด้วยจะหลุดด้วย ฮึบ นี่หมดอย่างพี่น้องครับ เอาละ ได้แล้วหนึ่งแต้มครับผมโอ้โห บักใหญ่เลยพี่น้องครับ เห็นว่าล่ะอืม นี่ตัวปลาดุกกับพี่น้องมึงครับเบิ้ง ไฟมาท่านเนี่ยเบิดเลยครับเบ็ดอ่ะ ได้อยู่ประมาณยี่สิบครับ จัดไปแล้วหนึ่งตัว แก้วครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยครับปลาดุกอุ้ยตัวละลาบเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ก่อน โอ้โหใหญ่นะพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดอีกจะเข้าก่อนเด้อครับเด้อ เห็นไหมครับพี่น้อง เอา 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 โอ้ โอ้ปลาดุกกี่เลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้โอ้ โอ้พี่น้องมาครับ พูดอะ ป๊าดตัวปลาดุกไหม โอ้ใหญ่อีหลีพี่น้อง โอ้ ปะโถตัวปลาดุก พี่น้องครับ โอ้โห แม่งเข้าปาก ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง นี่พี่น้องเต็มไม้เต็มมือเห็นนะครับ เฮ้ย ตัวปลาไหม สุดยอดอีหลีครับ นี่ เรียบร้อยครับพี่น้องสองแต้ม โอเค ใส่เหี้ยไว้ก่อนครับ ไส้เดือนเป็นเหตุครับพี่น้อง บอกแล้วใส่จะให้หาใส่เดือนได้ ถืออยู่น้ำตื้นๆเนี่ยครับนี่ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับผมเจอกันตอนเช้าๆครับ มาลุ้นเบ็ดน้ำกันนะครับพี่น้องเนาะตอนเช้าครับผม หลังจากเมื่อคืนนี้ได้ไปสองแต้มนะครับน้องปลาดุกใหญ่ครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ฟ้ากำลังแจ้งเลยครับ หมอก จางๆจักน้อยพี่น้อง ไปไปลุ้นหลังแรกครับที่นี่นี่ มันก็ถือ มันเป็นคล้องต่อกันนี่ครับคล้องต่อจากคล้องใหญ่มานี่ขึ้นมานี่ครับ ปลาแลนสวนกันอยู่ครับย่ำขึ้นครับ น้ำมันตื้นนะครับ ผมได้ใส่ดักไว้นี่หลังหนึ่ง โอ้โอ้โอ้พี่น้องพี่น้องครับ เอาแล้วเอาแล้วครับผม โอ้ยกินเสยครับพี่น้อง พี่น้อง ลงน้ำลงน้ำพี่ครับ เห็นป่ะพี่น้อง <coughs> โอ้โห ได้ผลครับพี่น้องเมื่อคืนนี่เห็นมันแลนอยู่ พวกเราพวกเราพี่น้อง ไปยัง โอ้ปลาดุกอีกแล้วปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยของใหม่ อ๋อตัวปลาดุกพี่น้อง โอ้ยใหญ่ดีครับ ครับ โอ้ย นี่ครับ เก็บตัวพี่น้องแบบนี้ เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ตัวนี้แห้งพี่น้อง ป๊อด นี่ก็มาขึ้นอีกพี่น้อง นี่ก็มาขึ้นอีกน้อยหนึ่ง ขึ้นมาใหญ่ปะนี่ หมันตะหลังแหลกแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้องครับ โอ้โห สุดยอดครับผม โอเคครับขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ อ้าวหลังนี้จมครับพี่น้อง หลังนี้จมมีอะไรไหม อืมแม่นดูเลยตีพี่น้อง ยังไม่ได้ อ้าวปลาดุกครับพี่น้อง โอ้ ว่าแล้วตัว ว่าแล้วตัวว่าแล้วตัวโอ้ยตายซ้ำพี่น้อง มาครับพี่น้อง อู้อย่างงามเลย อ๋อของใหม่พี่น้องเรียบร้อยครับผม โอ้ตัวปลาดุกไหม สวอนพี่น้องสวอนสวอนสวอน พุทธะพี่น้อง อ๋อ นี่ครับ โอ้ย งามเลยครับพี่น้องเออ เบียดปากมือ อ่ะ โอ้ใหญ่ดีครับพี่น้อง ตายแล้วล่ะครับ ของใหม่ โอเคครับพี่น้องขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อ ยวบยวบอยู่ครับนั่นนั่นเห็นไหมครับ อุ้ย เอาละ โอ้โหพี่น้อง ป๊อดปลาดุก ยอมใจปลาดุกพี่นี่มือนี่ครับพี่น้อง ยอมใจปลาดุกครับพี่น้อง มาครับ โอ้โหใหญ่อีหลีครับ ป๊อดตัวปลา โอ้ยจับยากครับ พี่น้อง โหยสุดยอดครับผม เก็บครับผม สามแต้มแล้วตอนเช้า ชึบ เรียบร้อย สามแต้มครับผม โอ้หมานหมานพี่น้องมาเนี่ย เด็ดเลย มันจะเป็นคล้องหน่อยๆขึ้นไปพูนครับพี่น้องคล้องหน่อยๆหลังแรกก็ถืออยู่นี่ครับหลังมือ วาดนะครับเนาะถืออยู่ ขึ้น แล้วพี่น้อง ตั้งกล้องแป๊บนึงครับ โอ้ตัวใหญ่เยอะครับนี่ คิดว่านะตัวใหญ่แท้ตัวนี้ กินน้ำพุ่นเลยครับพี่น้อง เอาปลาหยัง โอ้โอ้ปลาดุกอีกแล้ว โอ้มันดงปลาดุกอีหลีตัวนี้ พี่น้อง อู้ ยอดครับผม โอ้สุดยอดครับ ปลาคล้องนี่น่ะหลายพี่น้องแต่ว่ามันแปลนครับมันแปลนมันมันบ่มีหญ้าข้างฝั่งเลย มันก็เลยบ่ค่อยขึ้นมากินเหี้ยครับพี่น้อง ปลาน่ะหลายแต่ว่าคล้อง หนองบัวแดงนะครับหลายอีหลีครับหลายครั้งอีหลี เสียงบอลนี่ อุ้ยเป็นตาย่านเลยแหละครับแต่ว่ามัน คนใส่ดูครับพี่น้อง มันก็เลยอยากเรื่องเหี้ยจักหน่อย เอามือนี้ถือว่าหมานนะครับนะ เมื่อคืนเนี่ยไปสองแต้ม นี่สามแต้มแล้วหาแล้วอันนี้หกแต้มแล้วครับเนี่ย ปลาดุกล้วนๆเลยครับ พี่น้องมั้ง โอ้โห สุดยอดครับผม โอ้หนักกระซังแล้วพี่น้อง โอเคไป คุณครับ คุณหยวบหยวบอยู่ครับ คุณพี่น้อง เห็นไหมครับ หยวบหยวบอยู่ครับ อุ้ย ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้อง เห็นได้เงียงกับหูเลย อุ้ย โอ้ย พี่น้องครับ โอ้โห สุดยอด นี่แต่ปลาดุกพี่น้อง ปลาคอบ่มีเลยครับ โอ้หมานทำมือนี้ครับ โอ้ยเบิ่ง เบิ่งมันใหญ่เบ็ดครับพี่น้อง สิขาดได้แล้วเบ็ดผมนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้ววันนี้ โอ้สุดยอดครับ เอา นอนก็ดิ้นอยู่ โอ้นั่นดิ เห็นบ่ล่ะเห็นบ่พี่น้อง ไปยังเอาบ่เนี่ย ลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง จะปลาอะไรมาลุ้นกันดู โอ้ปลาดุกอีกแล้วครับ ปลา โอ้โหโอ้โห มามามา อุ้ยพี่น้องครับ สวรรค์ครับพี่น้องสวรรค์ปลาดุกครับ ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ตัวยังงามๆเลย แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ซ้ำของหนองบัวแดงหรอกครับ แต่ว่าตัวละลาบเลยครับ พี่น้อง เจ็บไหมเจ็บมือดี โอ้หมันหมันพี่น้องมือนี่ สุดยอดเลยครับไฟแรกเข้าเต็มสปีดไฟแรก พี่น้อง เต็มแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้หกแต้มแล้วพี่น้อง หกแต้มนี่ครับ ยามหลังนี้ครับพี่น้อง ครับ พูดครับหลังยุแกคุณครับ นวบนวบอยู่พี่น้อง เอาละไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นปลาหยัง ผมว่าปลาดุกแท้แน่นอนครับพี่น้องยุแกนะครับนวบนวบอยู่ครับ อยู่ไกลคุณไปไปพี่น้องไปลุ้นกัน ไป ไปลุ้นกันเบิ้งครับพี่น้อง หลังที่ผมว่าเมื่อกี้นี่ อ้าวนั่นดิเห็นบอล นวบนวบนั่นเห็นป่ะครับ ป่ะครับ จะเป็นปลาอย่างเหรอ บ่เหลือปลาดุกแท้แน่นอนครับพี่น้อง อุ้ยดินทักดินเนี่ยพี่น้อง โอ้โหปลาดุกอีกแล้วครับ โอ้ สุดยอดครับผม มาทางนี้พี่น้อง มาไกลๆฟังเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวมันหลุด พี่น้อง ตัวปลาดุกไหมครับ โอ้อีกละ พี่น้องครับ ต่อต่อกันเลยพี่น้องเอ้ยปุ่นยุแกปุ่นครับ นะครับเดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อนครับ โอ้ยเบ็ดผมยุ่ยเบิดพี่น้อง มันดินมันหมุนครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบื้องหลังต่อไปครับยุแก่ทั้งนั้นครับพี่น้อง มันรัวๆครับพี่น้อง หมุนจักหน่อยพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง พูดครับ ลูกแกอยู่มุมพุ่น เดี๋ยวผมสิไปเอาไม้เบิ้งพี่น้อง พี่น้องครับ ปลาดุกครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ย สุดยอดครับพี่นี่ หมานครับพี่น้อง
ใส่เบ็ดอยู่เนาะ
หมานหมานหมานปู
เยอะอยู่ เอ๊ะตัว
ได้เจ็ดแปดตัวเหรอ
อ้าวขอท่าไว้หนึ่งเนี่ย ต้องคือต้องคือ เป็นตายยังเหรอ
มีแต่ปลาดุกเลย
ขอท่าขอท่า ถุงมือตัว ถุงมือมาพร้อมเลย
ลืมมามา
ถุงมือจับปลานะ ถุงมือจับปลา แต่มันจับไง วันนี้ก็ลืมเหมือนกันเหรอวะ
ถือว่าของปูอ่ะ
ได้ปลาคอตัวนึงนี่
บ่พอปลาคอเลยมีแต่ปลาดุกเลย
เออ
ปูเพิ่นมายามจันครับพี่น้อง เพิ่นมายามจัน โอเค ไปพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับผม ดูครับปูเพิ่นมายามจันทั้งเทิงเพิ่นเป็นจันเป็นครับขาวๆ โอเคครับ หมดทันจบเด้อพี่น้องเด้อ มาอีกแต้มครับพี่น้อง แต้มสุดท้ายแล้ววะครับนี่เหลืออยู่สองหลังเด้อครับเนี่ย ปลาผักบุ้งครับ คุณครับ ปลาอย่างวะ โอ้นี่ปลาสูตรครับพี่น้อง ปลาสูตรรอบเช้าครับผม หนึ่งแต้ม ตัวงามซ้ำขึ้นนี่แหละครับ นี่ครับพี่น้อง โอเคไปพี่น้อง อึ๊บโอ้เดี๋ยวว่าทันงานครับพี่น้อง โอ้ยหลุด สวยแล้วพี่น้องว่าท่านเดี๋ยวอาบน้ำไปเฮ็ดงานว่าท่านครับ ไปครับพี่น้อง โอ้ย โอเคครับพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจครับพี่น้อง ยามเรียบร้อยครับ เบ็ดหกสิบหลังครับโอ้เหงื่อแตกเลยพี่น้อง ก็ถือว่าเหนือความคาดหมายแล้วครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับ ปลาดุกล้วนๆเลยครับพี่น้อง ปลาสูตรอยู่สองตัวครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ได้มาสองแต้มนะครับเนาะปลาดุก เมื่อเช้านี้ได้จักแต้ม เช้าได้ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดตัวครับพี่น้อง ไอ้ปลาดุกแปดตัวครับ ตอนเช้าครับตอนขึ้นสองเป็นสิบตัวครับสิบแต้มครับพี่น้องปลาดุก สุดยอดครับพี่น้องคลิปนี้ ฝากพี่น้องเลยนะครับเด้อผู้ใดมาคลิปนี้ครับมาคลิปหาอยู่หากินการใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ วิธีการเสียบเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับเนาะ ว่ามันเป็นแบบไหนมันมันค่อยสิดิ้นดีแล้วมันก็ ผลที่ผลที่ตามมาก็คือแบบนี้แหละครับพี่น้อง คันใส่เดือนมันดิ้นดีมันก็ ล่อปลาได้ดีกว่าเนาะครับเนาะดีกว่ามันสินิ่งๆเนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องฝากคลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้กด ติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้น้ำเนี่ยเป็นกำลังใจให้บรรจงแฟมิลี่ครับ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อมักคลิปนี้ครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปซ้ำนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวฝากไปอาบน้ำไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเดี๋ยว ไปบ่ทันงานครับ ขี่รถไปอีกไกลเติบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวโชว์ปลาตัวใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งจากตัวก่อน โอ้สะออนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งในนี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะตอดมือ อึ๊บ ปุ่นพี่น้อง ปลาดุกล้วนๆนะครับ เห็นไหมครับ อุ้ยเลี้ยงกันใส่ลายอยู่พี่น้องมึงครับบัง นี่ตัวตัวใหญ่ครับพี่น้อง นะครับแหน่นกระสั่งเลยครับ โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับผมบรรจงแฟมิลี่นะครับเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับสวัสดีครับ